ข่าวมุกดาหาร เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าพนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน เข้ายื่นหนังสือต่อนายเฉลิมพล มั่นคั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารต่อสัญญาจ้างให้กับพนักงานจ้างทั่วไป และ พนักงานจ้างตามภารกิจ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารได้สิ้นสุดสัญญาจ้าง จ่ายค่าตอบแทนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป
หาถ้าทางอบจอบตสัญญาให้เฮานี่ มันจะเกิดปัญหาหยังขึ้นกับครอบครัวเฮาบ่
มีครับ ก็คือหนี้สินที่เราไปกู้มานะครับคือกู้ออมสินอิหยังมานี่นะครับ
ครับ
ที่เรากู้มาแล้วสองสามปีถ้าเกิดมัน บ่จ้างมานี่แล้วก็คือแบบว่ามัน จั่งใดล่ะเทิงครอบครัวเทิงค่าเช่าเทิงค่างวดรถ
อืม
หนี้สินที่เรากู้ยืมมานะครับ คือแบบว่าลางเทื่อเรามี เงินพวกอีออกอีอ่อนนะครับที่เราค้างเราหยังน่ะบัดนี้
ครับ <coughs> เป็นเป็นที่หนี้ที่เฮาเฮ็ดตอนเฮ็ดงานในอบจแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วเฮาก็ไปกู้พวกนี้มา
แม่นครับ
แต่ทีนี้เฮาก็สิมีเป็นเฮาสิส่งได้บ่คันเขาบ่ต่อ
บ่ได้เลยครับ
อืม
มันก็ ส่ำมืดแปดด้านคือแบบว่ามันมันมันไวโพดนะครับ
ครับ
คือจั่งบอกว่าเนิ่นเนิ่นจักปีหนึ่งจั่งซี้ อ่า เราก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวแม่นบ่ครับ
อืม
แต่นี่ก็คือแบบว่าแบบหงายหลังเลยนะครับ
อืม บ่บ่บ่ได้แจ้งกันว่า จั่งนั้นแนวนี้
ครับ
มีแต่ว่าสิตัดเลย
แม่นครับ
<coughs> ที่เราอยากวิงวอนถึงผู้ว่าว่าแนวใด อยากให้เพิ่นเฮ็ดแบบใดให้เบิ่งเบิ่งต่อให้เราเราจะได้ยืดอายุการ
ก็
ครอบครัวออกไปนี่เป็นแนวใด
ก็หนึ่งก็คืออยากให้เพิ่นต่อสัญญาให้เป็นความเป็นธรรมกับลูกจ้าง
ครับ
อบจ ร้อยสิบสามคนนี่นะครับ ว่า เอ้อ แบบว่าเรา เป็นแนวนี้แล้วมัน มันไวโพดนะครับ ไผก็สิมีแต่หงายหลังผู้ใดก็ ถามเบิ่งผู้ใดก็มีแต่แบบว่ามืดแปดด้านแบบ น้ำตาตกเบิดซุคน บ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้นะครับ
พูดถึงว่านายกอบจมันเป็นมันเป็นของเก็บลายอยู่ดอกเป็นของเลยของว่าเด็ด ของว่าเด็ด
เขาจะเป็นการที่แบบว่าร้องคุณนะร้องคุณเห็นไหมอยู่อุบลน่ะแพ้หมด จ่ายเงินให้เราเพราะว่าติดคุกเพราะไอ้จับเลยเขาบอกเงี้ย
ไม่แล้วเราต้องมาลงเวลาไหมถึง
มาลงมาลง
การ
น้อยอีกแล้ว
เดี๋ยวหันหลังก็บ่ได้เป็น
อืมครับเออที่ทางพนักงานอบจยื่นให้วันนี้เป็นยังไงครับ
ครับเบื้องต้นก็เรียนผู้สื่อข่าวได้รับทราบก่อนว่า ผมได้รับการประสานจากพนักงานลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ว่า ขอยื่นหนังสือเรื่อง ร้องเรียน และก็ขอความเป็นธรรม ถึงท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งผมเป็นตัวแทนเป็นคณะทำงานที่อยู่ในศูนย์ประสานงานจังหวัดมุกดาหาร เมื่อได้รับเรื่อง ก็ลงมารับหนังสือ ตามที่ น้องๆพนักงานลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องการ ก็คือนำเรื่องนี้ เข้าสู่ กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรว่า เข้าข่ายทุจริตหรือไม่ แต่เบื้องต้นก็จะขอรับเรื่องนี้ไว้ก่อน นะครับขอรับเรื่องนี้ไว้ก่อน เพื่อ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ขึ้นไปพบกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านก็บอกว่า เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องภายในจังหวัด เป็นอำนาจของทางจังหวัด แล้วก็ได้คุยกันแล้วกับตัวแทนพนักงานลูกจ้าง และ องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้พูดคุยกันแล้ว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะ นำไปทบทวนนะครับนำไปทบทวนเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในกรณีที่พนักงานลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับจาก การยกเลิกสัญญาจ้างนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ที่พี่น้องพนักงานลูกจ้างเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็จะเกาะติดติดตาม นะครับแล้วก็หาช่องทางการช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนก็ถือว่าเป็นหน้าที่โดยตรงนะครับก็ขอยืนยันว่า ให้น้องๆพนักงานลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารได้สบายใจ ว่าทางเราไม่ทอดทิ้งจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหลและ